ร้านลุงน้อยในซอยแปดเจ็ดค่ะ
อะไรนะ
ร้านลุงน้อยในซอยแปดเจ็ด
อยู่ซอยแปดเจ็ดรู้นี่เป็น
เอสหนึ่ง
กะเพราหมูกรอบ
อ่านี่กินข้าวเปล่าอ่านี่กินข้าวเปล่าไหมอ่าน้ำปลาเปล่า
ไข่เจียว อันนี้กินข้าวเปล่าและอันนี้คืออะไรเอ่ย
ข้าวเปล่านี่น้ำปลา
กะเพราหมูชิ้นใส่ไข่เยี่ยวม้า
นี่ กะเพราหมูชิ้นใส่ไข่เยี่ยวม้าปึ๊บ ดูน่ากินปะล่ะ
ชีวิตน่าสงสาร
ร้านไหนคะน้องบี
ร้านลุงน้อยในซอยแปดเจ็ดค่ะ
อะไรนะ
ร้านลุงน้อยในซอยแปดเจ็ด
อยู่ซอยแปดเจ็ดรู้ยัง
ชีวิตน่าสงสารข้าวเปล่า
นั่นไงลุงน้อย รอไปก่อนนะน้องพึ่ง
อร่อย
ของน้องพึ่งมาแล้ว น้องพึ่งสั่งอะไรกินคะ
ยำปลากระป๋องค่ะ
ยำปลากระป๋อง อ่ะข้าวหวานคลุกเองดิอืมคลุกสิ
อะไรนะ
คลุกเลย
เพิ่งพูดพอขอกินน้ำมัน
มันก็คลุกเลย อืม
อืม
มีแบบนี้ด้วยอ่ะ
อืม
ยูเดียโดยไฮโซไหมนี่
เปรี้ยวจี๊ดมากเลย
อืม
ยังไม่ได้คลุกเลยบีบ้า
ต้องคลุกก่อนไง
อืม
เดี๋ยวลองชิมซิสักคำเป็นไงบ้าง ชิมน้ำยัง
ยังไม่ได้ อือหือ
โอเคไหม
เปรี้ยวดีจังเลย
โอเค
เปรี้ยวไหมบอกว่าเปรี้ยว
เปรี้ยว